สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในปฏิบัติการทางทหารที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลก เมื่อกองทัพสหรัฐอเมริกาใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit เปิดปฏิบัติการโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่เสี่ยงสูงและซับซ้อนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าความขัดแย้งระหว่างวอชิงตันและเตหะรานได้มาถึงจุดที่ตึงเครียดเกินกว่าจะถอยหลังกลับได้ง่ายๆ ปฏิบัติการครั้งนี้มีชื่อรหัสว่า Midnight Hammer เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน คศศาลา สองพันยี่สิบห้า จุดมุ่งหมายคือการโจมตีสถานที่นิวเคลียร์สำคัญของอิหร่าน สาม แห่ง ได้แก่ฟอร์โด นาตาน และอิสฟาฮานทั้งหมดนี้เป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแรง มีการป้องกันชั้นสูงและหลายส่วนถูกฝังลึกลงไปใต้ภูเขา การทำลายด้วยอาวุธธรรมดาแทบจะเป็นไปไม่ได้ สหรัฐอเมริกาจึงเลือกใช้สุดยอดเทคโนโลยีด้านอากาศยานอย่าง B-2 Spirit ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่สามารถบินได้ไกลเป็นหมื่นกิโลเมตร โดยไม่ถูกเรดาร์ตรวจจับ ในปฏิบัติการนี้ สหรัฐอเมริกาใช้เครื่องบิน B-2 จำนวน เจ็ด ลำบินตรงออกจากฐานทัพอากาศไวท์แมนในรัฐมิสซูรีโดยมีการวางแผนซับซ้อนอย่างยิ่ง สองลำแรกบินไปทางตะวันตกเพื่อสร้างสัญญาณลวงให้อิหร่านเข้าใจผิดว่ามีการเคลื่อนไหวในอีกทิศทาง ขณะที่เครื่องบินทิ้งระเบิดที่เหลือบินอ้อมไปทางตะวันออกเข้าสู่เส้นทางจริงขององค์การโจมตี การเดินทางใช้เวลารวมกว่า สิบแปด ชั่วโมงพร้อมกับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศหลายครั้งเพื่อให้สามารถบินไปกลับโดยไม่ต้องลงจอด สิ่งที่ทำให้โลกต้องจับตามองคือการใช้ระเบิด Massive Ordnance Penetrator หรือ MOP ซึ่งเป็นระเบิดเจาะบังเกอร์ขนาด สามหมื่น ปอนด์เป็นครั้งแรกในการรบจริงระเบิดเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุภูเขาหรือสิ่งปลูกสร้างใต้ดินลึกหลายสิบเมตร สหรัฐอเมริกาทิ้ง MOP ทั้งหมด สิบสี่ ลูกโดย สิบสอง ลูกโจมตีฟอร์โดและอีก สอง ลูกโจมตีนาตาน ในเวลาเดียวกันกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาก็ยิงขีปนาวุธร่อน Tomahawk จากเรือดำน้ำเพื่อถล่มเป้าหมายที่อิสฟาฮานและนาตัน การโจมตีทั้งสามแห่งเกิดขึ้นพร้อมกันแบบประสานงานอย่างแม่นยำ สิ่งที่น่าทึ่งคือกองทัพอิหร่านไม่สามารถตรวจจับหรือโต้ตอบได้เลย เรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำให้ไร้ประสิทธิภาพจากการบินในเส้นทางที่ถูกคำนวณมาอย่างพิถีพิถัน รวมถึงคุณสมบัติการล่องหนของ B-2 ที่สามารถลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ให้ต่ำกว่าที่ศัตรูสามารถตรวจพบ หลังจากภารกิจสิ้นสุดลงเครื่องบินทุกลำกลับสู่ฐานได้อย่างปลอดภัยโดยไม่มีการสูญเสียแม้แต่ลำเดียว ผลลัพธ์จากการโจมตีครั้งนี้ตามการประเมินเบื้องต้นของเพนตากอน ระบุว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกทำลายจนต้องถอยหลังไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี โรงงานฟอร์โดซึ่งเป็นหัวใจสำคัญขององค์การเสริมสมรรถนะยูเรเนียมได้รับความเสียหายอย่างหนัก เช่นเดียวกับนาตาน และอิสฟาฮาน อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางส่วนเตือนว่าเนื่องจากสถานที่เหล่านี้สร้างลึกลงไปใต้ภูเขาเป็นร้อยเมตร บางส่วนของเครื่องจักรและวัสดุอาจยังคงเหลืออยู่ ทำให้โครงการอาจฟื้นตัวได้เร็วกว่าเวลาที่สหรัฐอเมริกา คาดการณ์ สิ่งที่หลายฝ่ายมองว่ามีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จของปฏิบัติการก็คือการโจมตีของอิสราเอลก่อนหน้านี้ ที่ได้ทำลายหรือก่อกวนระบบป้องกันทางอากาศของอิหร่านติดต่อกัน เก้า วันเต็ม ทำให้เส้นทางเปิดกว้างสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกา ที่จะเข้ามาปฏิบัติการโดยแทบไม่มีสิ่งกีดขวาง แม้ปฏิบัติการจะประสบความสำเร็จในเชิงยุทธวิธี แต่ในเชิงยุทธศาสตร์กลับสร้างคำถามมากมายต่ออนาคต ความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้อิหร่านตอบโต้ด้วยการประกาศระงับความร่วมมือกับองค์การพลังงานปรมาณูสากล และยิ่งทำให้ความตึงเครียดกับชาติตะวันตกเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกายืนยันว่าการโจมตีนี้มุ่งไปที่โครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์เท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายพลเรือนหรือขยายสงครามออกไป แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าการกระทำนี้ทำให้อิหร่านมีเหตุผลที่จะเลือกเส้นทางที่แข็งกร้าวมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองมากพอๆกับการทำลายทางทหารมันแสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกายังคงมีความสามารถที่จะโจมตีจุดที่อิหร่านคิดว่าไม่มีใครแตะต้องได้ และยังเป็นการตอกย้ำถึงความเหนือกว่าของเทคโนโลยีการทหารอเมริกัน โดยเฉพาะ B สอง Spirit ที่ครั้งนี้ได้ทำภารกิจซึ่งถือเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมัน และยังเป็นการบินต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่ง แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักวิชาการและนักการทูตกลับกังวลว่าการใช้กำลังทางทหารเช่นนี้อาจทำให้ช่องทางการเจรจาถูกปิดตาย อิหร่านอาจเร่งสร้างโครงการนิวเคลียร์ให้กลับคืนเร็วกว่าเดิม และความขัดแย้งอาจยกระดับเป็นสงครามขนาดใหญ่ในตะวันออกกลาง เหตุการณ์นี้จึงเป็นมากกว่าปฏิบัติการทางทหาร มันคือบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของสมดุลระหว่างเทคโนโลยี อำนาจและการทูตเมื่อปืนใหญ่และระเบิดสามารถทำลายโรงงานได้ แต่สิ่งที่ไม่สามารถทำลายได้ง่ายๆ คือความไม่ไว้วางใจและความขัดแย้งที่สะสมมายาวนานระหว่างสองประเทศ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของปฏิบัติการ Midnight Hammer ที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมาจับตาดูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและอิหร่านว่าจะเดินหน้าไปทางไหนต่อไป หากคุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะนำไปสู่การเจรจาใหม่ หรือกลับกลายเป็นชนวนสงครามใหญ่ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ